สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการยกเลิก line BK เนาะสำหรับใครที่ไม่อยากจะใช้แล้วนะคะ หรือว่าไม่มีอ่า ไม่อยากจะใช้แล้วหรือว่าไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องใช้หรือว่ายังไงเนาะอ่าเราอาจจะมีบัญชีกสิกรหลักอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่อยากจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็สามารถมายกเลิกได้เนาะโดยวิธีการนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่ wallet ของ Line เนาะเสร็จแล้วมาที่ line BK เนาะกดเข้าไปเลย ใส่รหัสเนาะ โอเค ตอนนี้มันก็จะมาหน้า บัญชีของเรานะคะ อ่าเราก็มาดูเนาะว่า line BK นี่เราจะมีบัญชีที่ line BK เปิดให้นะคะ อ่าเดี๋ยว สลับบัตรนิดนึงนะคะ สลับ สลับบัญชีนิดนึงนะคะ เพื่อให้ทุกคนไม่งงนะคะ ก็ตอนนี้สลับบัญชีหลักนิดนึงนะคะ อ่ะ ถ้าทุกคนไม่เคยตั้งบัญชีหลักนะคะ ก็บัญชีหลักที่เขามีมาให้เนี่ย บัญชีหลักก็จะเป็น line BK นะคะ อันนี้จะเป็น KBank ของเราที่ผูกไว้เนาะ วิธีที่เราจะมายกเลิกจะมีสองอย่างที่เราจะต้องยกเลิกนะคะ ก็คือบัตรหลักตัวนี้นะคะ บัตรวีซ่าที่เราออก ออนไลน์นะคะ ก็ ให้ทุกคนคลิกเลือกที่บัตรนะคะ มาแตะตรงที่กดที่นี่เพื่อยกเลิกบัตรเนาะ กดยกเลิกไปเลย อ่ะ บัตรก็จะไม่มีแล้วนะคะ ใครมีกี่อันสามารถกดไปแล้วก็ยกเลิกได้เลยเนาะ อ่ะ ตอนนี้เราจะเหลือแต่บัญชีหลักนะคะที่ อ่า บัญชีของ line BK เนาะ กับบัญชีของ KBank ที่เราผูกไว้นะคะ เสร็จแล้วให้มายกเลิกบัตรที่เราผูกไว้ก่อน อ่ะ บัญชีที่เราผูกไว้นะคะ ก็มาแตะตรงนี้ เสร็จแล้วมาที่การตั้งค่านะคะ เสร็จแล้วก็จัดการบัญชี KBank ที่เราเชื่อมต่อนะ อ่า เสร็จแล้วเรากดยกเลิกได้เลย อ่า ข้าพเจ้ายอมรับเนาะ กดต่อไป ยกเลิกการเชื่อมต่อ อ่า ยกเลิกบัญชีเชื่อมต่อนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือบัญชีหลักแล้วนะคะ ก็เหลือบัญชีหลักก็แตะไปเลยบัญชีหลัก เสร็จแล้วให้มองมุมบนมุมบนขวาตรงนี้นะคะ แตะไป เสร็จแล้วก็ อ่ะ แตะยกเลิกนะคะ ยกเลิกไลน์ อ่า line BK ตรงนี้นะคะ อ่า ก่อนปิดบัญชีนะคะ เขาจะบอกว่า อ่า จะต้องโอนเงินดอกเบี้ยหรือว่าอะไรต่างๆ ไปยังบัญชีที่มีที่เราใช้นะคะ ก็คือเราจะมีศูนย์ ศูนย์บาทนะคะ ก็ต้องโอน ไปก่อนนะ ก็กดตรงนี้นะคะ ปิดบัญชีเนาะ เสร็จแล้วก็ให้โอน โอนบัญชี ถ้าสมมติใครมียอดค้างเนี่ย เขาก็จะให้โอนเงินก่อนนะ ก็เราก็ กรอกนะคะ กรอกบัญชีที่อยู่จริงๆของเราเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็กดตกลงเลยนะคะ กดตกลงได้เลยเนาะ อ่า โอเคเนาะ ก็จะเป็น รายชื่อบัญชีของเรานะคะ ก็กด เลือกได้เลยนะ อ่า เสร็จแล้วก็กดปิดบัญชีได้เลยนะคะ อ่า กดยืนยันนะ กดปิดบัญชีได้เลย นี่นะคะ มันก็จะ ปิดบัญชีเงินฝากสำเร็จแล้วนะคะ โอเค แล้วก็จะไม่มีเมนู line BK แล้วนะคะ จะไม่มีบัญชี line BK ให้เราอีกต่อไปเนาะ ก็เราก็จะไม่มีอะไรที่มาแจ้งเตือนบน line BK แล้วนะคะ นี่นะคะ เข้าไปมันก็จะเป็นการเปิดบัญชีใหม่นะคะ โอเคเนาะ วันนี้ใครที่อยากจะยกเลิกนะคะ ใครที่ไปดูหลายๆคนเขาสมัครให้ยืมเงินอะไรต่างๆ เสร็จแล้วทำไม่ได้ เราก็ไม่อยากจะมีบัญชีนี้ไว้นะคะ ก็กดยกเลิกไปเนาะ ก็วันนี้มานำเสนอนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ